มาทำความเข้าใจกันและลบความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมีการรวบรวมเกี่ยวกับความสงสัยความเชื่อที่ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อที่ผิดๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ที่ตอนนี้ค่ะก็กำลังมีการ ฉีดเริ่มต้นฉีดกันแล้วในประเทศไทยนะคะ แล้วก็หลายประเทศทั่วโลกมากๆ เพราะฉะนั้นค่ะ ก่อนที่จะฉีดหลายคนก็มีความกังวล แล้วก็มีความเชื่อที่อาจจะเรียกว่าไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นักนะคะ เกี่ยวกับเจ้าวัคซีนตัวนี้ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันและลบความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 ค่ะ ความเชื่อแรกเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 ที่มีการพูดถึงกันในโลกของเราเนี่ยนะคะเขาบอกว่าไอ้เจ้าวัคซีนโควิด -19 เนี่ยมันอันตรายนะมันไม่ปลอดภัยเลย เพราะว่ามันถูกผลิตขึ้นมาในเวลาที่รวดเร็วเกินไปนั่นเองค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ต้องบอกว่าเจ้าวัคซีนโควิด -19 เนี่ยอย่างที่เราทราบกันก็มีหลายบริษัทมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทั้งในส่วนของไฟเซอร์ ไบโอนเทค โมเดอร์นา แอสตราเซเนกานะคะซิโนแวคต่างๆ เหล่านี้ค่ะ ก่อนที่เขาจะนำมาฉีดให้เราค่ะ เขาก็มีการทดลองนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผ่านมาตรฐานจากองค์การอาหารและยาทั้งที่สหรัฐอเมริกา หลายประเทศในยุโรปนะคะ ที่อังกฤษรวมมาถึงที่ประเทศไทยของเราด้วย ก่อนที่จะมาฉีดเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้ว่าวัคซีนตัวนี้ไม่อันตรายค่ะนะคะ สามารถฉีดได้ค่ะ ข้อกังวลข้อที่2นะคะที่ถือว่าเป็นความเชื่อผิดๆมากๆเลย มีการเชื่อกันแล้วก็ส่งต่อกันนะคะเขาบอกว่าเจ้าวัคซีนโควิด -19 เนี่ยจะเข้าไปเปลี่ยนแปลง DNA ของเราค่ะ ก็เป็นความเชื่อนะที่มีการพูดถึงกัน ในเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าอย่างที่เราทราบมันมีหลายยี่ห้อมากหลายบริษัทนะคะ ที่ในประเทศไทยของเราก็จะมีซิโนแวคใช่ไหมคะ มีแอสตราเซเนกาที่กำลังฉีดกันอยู่เนี่ยด้วยนะคะ ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยผ่านการรับรอง พอสมควรนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของไฟเซอร์ไบออนเทคแล้วก็โมเดอร์นาเนี่ย สองตัวเนี้ยเขาจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า mRNA เข้าไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ให้สร้างแอนติบอดีชนิดหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะต่อสู้กับอีเจ้าโควิด -19 หรือพูดง่ายๆนั่นแหละค่ะไอ้เจ้า mRNA คือเส้นใยตัวเนี้ยอย่างที่บอกมันจะสร้างแอนติบอดีขึ้นมา มันจะสร้างภูมิคุ้มกันของเรา ไม่ใช่สร้างสิคะ มันจะดึงเอาภูมิคุ้มกันของเรานะคะ แล้วก็สร้างเป็นแอนติบอดีขึ้นมา ต่อสู้กับเจ้าโควิด -19 เนี่ยแหละค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งความเชื่อนะคะว่าโควิด -19 เนี่ยมันจะไปส่งผลกระทบต่อภาวะเจริญพันธุ์ค่ะ อุ๊ยอันนี้ก็มีการแชร์กันเหมือนกันนะ โดยเฉพาะผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยน่าจะกังวลพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญพันธุ์นะคะ แต่ความจริงแล้วก็คือว่าก็ยังไม่มี ข้อมูลหรือว่าหลักฐานยืนยันอะไรนะว่าวัคซีนโควิด -19 เนี่ยมันจะไปทำลายหรือว่าไปส่งผลกระทบต่อภาวะเจริญพันธุ์ของเรายังไม่มีหลักฐานยังไม่มีข้อพิสูจน์ผลการวิจัยอะไรที่ทำให้เชื่อแบบนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังคงเป็นแค่ความเชื่อกันอยู่นะคะอีกหนึ่งข้อข่าวลือที่แบบต้องบอกว่ามีการแชร์กันเหมือนกันว่าโควิด -19 เนี่ยเป็นแล้วไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ได้มันไม่จำเป็นฮะจริงเหรอนะคะ ข่าวข้อมูลตรงนี้เราก็ไปหาคำตอบมาเหมือนกันเอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะคะไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่าเราคงจะเคยได้ยินข่าวคนที่เป็นโควิด -19 แล้วกลับมาเป็นใหม่เป็นซ้ำหรือว่ามีเชื้อ สะสมหรือว่าเชื้อที่มันตายแล้วอยู่ในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงน่าจะพิสูจน์ได้ง่ายเลยจากข่าวที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นฉีดวัคซีนดีที่สุดค่ะ ส่วนอีกหนึ่งความเชื่อสุดท้ายเลยต้องบอกว่าน่าตกใจนะคะที่เขามีการแชร์เรื่องนี้กันในโลกออนไลน์ก็คือว่าการฉีดวัคซีนโควิด -19 เนี่ยจะทำให้เราติดโควิด -19 จากเจ้าวัคซีนที่เราฉีดนี่แหละค่ะ นะคะเอาสินะกับเรื่องนี้เราก็เลยไปหาความจริงมาว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นยังไงอ่ะมันติดจริงๆเหรอนะคะจากวัคซีนโควิด -19 อย่างที่เราทราบกันวัคซีนเนี่ยมันก็จะมีหลายชนิด แต่ในบ้านเราอาจจะเป็นคนรู้สึกกังวลนะเนาะว่าบ้านเราก็จะมีซีโนแวคมีแอสตราเซเนกาคือสองตัวนี้จะเป็นวัคซีนที่ผลิตจากเชื้อแต่อย่างเช่นซีโนแวคเนี่ยเขาผลิตจากเชื้อที่ตายแล้วด้วยเทคโนโลยี จะคล้ายๆกันกับในสมัยปี 1955 ตอนนั้นเขามีการทำวัคซีนโปลิโอขึ้นมาก็ใช้เทคโนโลยีแหละค่ะจากเชื้อที่ตายแล้วนะคะมาปรับปรุงด้วยกระบวนการเทคโนโลยีต่างๆทำให้เกิดเป็นวัคซีนขึ้นมา เช่นเดียวกันกับวัคซีน อะไรนะพิษสุนัขบ้าก็คล้ายๆกันกระบวนการเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาก็มีการทดลองกันแล้วว่ามันก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงแล้วก็ไม่ได้ทำให้ติดเชื้อโควิด -19 แต่อย่างใดนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ AstraZeneca นะคะที่อันนี้คนอาจจะกังวลเพราะว่ามันผลิตมาจากเชื้อนำเจ้าเชื้อโคโรนาเนี่ยแหละค่ะมาทำหรือว่ามาผลิตเป็นวัคซีนแต่เขาก็ไม่ได้มีรายงานที่รองรับอะไรนะคะว่าฉีดแล้วจะติดเชื้อเพราะส่วนใหญ่ก็ฉีดกันมาทั่วโลกแล้วนะคะจนมาถึงประเทศไทยยังไม่พบรายงานว่าการฉีดวัคซีนตัวนี้จะทำให้เราติดเชื้อโควิด -19 แต่อย่างใดนะคะเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไม่ว่าจะตัวไหนสามารถที่จะช่วยให้เราต่อสู้กับภาวะโควิด -19 ได้ระบบร่างกายภูมิคุ้มกันของเราจะทำงานได้อย่างเต็มที่สร้างแอนติบอดีขึ้นมาต่อสู้กับโควิด -19 ได้จะทำให้เราเนี่ยนะคะลดอัตราการเจ็บป่วยจากเจ้าโควิด -19 นี้ได้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วนะคะแต่อีกหนึ่งสิ่งสุขอนามัยที่เราจะต้องทำกันต่อไปก็คือต้องดูแลตนเองด้วยออกกำลังกายนะคะทานอาหารให้เป็นประโยชน์ออกนอกบ้านก็อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะคะเว้นระยะห่าง social distancing ยังคงจำเป็นนะคะถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนแต่การป้องกันเอาไว้ก่อนดูแลสุขอนามัยของเราเอาไว้ก่อนก็เป็นเรื่องที่สมควรทำนะคะ นี่คือเรื่องราวที่MAMADO Channel หยิบมาฝากกันกับคุณผู้ชมทุกคนนะคะให้ได้ทราบกันให้ได้อุ่นใจกันก่อนว่าฉีดวัคซีนได้นะคะฉีดได้ตามเงื่อนไขต่างๆที่มีการกำหนดเอาไว้ของประเทศไทย อย่างเช่นซีโนแวคเนี่ยฉีดได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะก็คือตั้งแต่ 18 ถึง 59 ปีสามารถฉีดได้นะคะส่วนแอสตราเซเนกานะคะก็จะเป็นล็อตที่2เนี่ยก็จะฉีดสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไปด้วยนะคะก็นั่นแหละตามกฎเกณฑ์ เงื่อนไขสามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็รอฉีดวัคซีนได้ถึงแม้ว่าเฟสแรกที่มีการฉีดตอนนี้ก็จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าผู้ที่มีความเสี่ยงก็ว่ากันไปนะคะส่วนอีกกลุ่มหลังที่จะเป็นล็อตหลังอันนี้ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะฉีดได้และก็ฉีดเถอะค่ะนะคะเพื่อรักษาระบบสุขภาพของเราให้เป็นปกติแล้วก็สามารถต่อสู้กับโควิด -19 ได้นะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะทราบเรื่องราวอื่นๆมากมายกว่านี้เพิ่มเติมกว่านี้ก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างกับMAMADO Channel นะคะเราจะไปติดตามไปหาคำตอบไปหาเรื่องราวต่างๆมาคุยกันตรงนี้นะคะมานำเสนอทุกคนให้ได้รับทราบกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับMAMADO Channel ด้วยค่ะ